คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลวันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานในสามเรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งคือการทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง เรื่องที่สองคือความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมแก้วิกฤตทางการเมืองและพี่น้องคนไทยที่เห็นต่างไม่ต้องติดคุกไม่ต้องลี้ภัย เรื่องที่สามคือการแก้ไขกฎหมายเพื่อปฏิรูปกองทัพอันได้แก่ร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นและได้บรรจุในร่างวาระของสภาแล้วร่างพรบกฎอัยการศึกและร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งติดอยู่ที่นายกเพราะถูกตีความว่าเป็นพรบการเงินทั้งหมดนี้เพื่อปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยเป็นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งหมดสามประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นนั้นไม่ใช่เรื่องอื่นไกลแต่เป็นเนื้อหาในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ที่พวกเราพรรคการเมืองต่างๆเคยทำร่วมกันเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือวันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วพอดิบพอดี โดย เอ็ม โอ ยู ฉบับที่ผมกล่าวนี้ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลที่เราทำได้ไม่สำเร็จซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ แต่เป็น เอ็ม โอ ยู ฉบับที่เกี่ยวกับการร่วมเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันพร้อมกับสัญญาในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อประชาชนตามสามประเด็นที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ดังนั้นกระผมขอปรึกษาหารือท่านประธานเพื่อฝากไปยังนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้แทนราษฎรรวมทั้งพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ร่วมผลักดันตามที่เคยสัญญาไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดด้วยขอความกรุณาท่านประธานด้วยครับ